สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับครูเปรี้ยวนะคะ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีใบงานสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็มีสีไม้ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะหยิบใบงานสร้างสรรค์ขึ้นมากันหรือยังคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้านี้พร้อมๆกับครูเปรี้ยวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หน้านี้เลย เด็กๆลองดูซิว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ รู้ไหมคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะ มีแต่หัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีเป็นเส้นโค้งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆค่ะ วาดภาพต่อเติมค่ะ นี่เด็กๆคิดว่าตัวเนี้ยมีแต่หัวเนี่ยเด็กๆคิดว่าจะสามารถแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้างคะ อ่า เด็กๆก็วาดตามจินตนาการของเด็กๆเลย บางคนอาจจะวาดเป็นหนอน บางคนอาจจะวาดเป็นงูก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แต่เด็กๆลองไปดูนะคะ ถ้าสำเร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ครูเปรี้ยวทำเสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างของครูเปรี้ยวเนี่ยเด็กๆดูสิคะว่าครูเปรี้ยวทำเป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวหนอนนั่นเองค่ะ จากที่มีแต่หัวเปล่าๆใช่ไหมคะ ครูเปรี้ยวก็วาดเป็นวงกลมให้เป็นเหมือนตัวหนอนแบบนี้เลย แล้วก็ครูเปรี้ยวก็ระบายสีแบบนี้เป็นสีสันต่างๆมากมายเลยแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็เด็กๆนะคะ สามารถวาดตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ หรือว่าบางคนคิดไม่ออกก็สามารถวาดเหมือนครูเปรี้ยวได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะวาดแตกต่างจากครูเปรี้ยวสามารถวาดได้นะคะ ตามจินตนาการเลย แล้วก็วาดเสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างเด็กๆลองดูนะคะ ให้เขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ